สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าชมทรัพย์สินพร้อมขายของธนาคารกรุงไทย เราได้คัดสรรทรัพย์สินพร้อมขาย แปลงดีทำเลเด่นมาให้ทุกท่านได้ชม ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับทรัพย์สินพร้อมขายแปลงนี้ เป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างอาคารพาณิชย์สองชั้นแบบทาวน์โฮม ตั้งอยู่เลขที่ ห้าห้าห้าทับสาม ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างพื้นที่ สามสิบ ตารางวา ทำเลที่ตั้งอยู่ติดถนนเทศบาลสิบ ในเขตเทศบาลอำเภอกระสัง อยู่ใกล้ตลาดสดเทศบาลกระสัง โรงเรียนกระสังพิทยาคม และอยู่ใกล้ธนาคารกรุงไทยสาขากระสัง การเดินทางสะดวกสบาย อยู่ใกล้กับในเขตเทศบาล และย่านชุมชนที่อยู่อาศัยค่ะ เราจะพาเข้าไปดูบริเวณด้านในอาคารกันเลยค่ะ ในพื้นที่ด้านล่างของอาคารจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งและกว้าง มีพื้นที่สำหรับใช้สอยเป็นจำนวนมาก มีห้องเล็กสำหรับเก็บของใต้บันไดทางขึ้นชั้นสอง ส่วนด้านหลังจะเป็นห้องแยกแบ่งสัดส่วนจากด้านหน้า มีห้องน้ำหนึ่งห้อง ถัดมาจะเป็นห้องครัวและห้องซักล้าง ด้านหลังสุดจะมีพื้นที่กั้นปิดด้านหลัง พร้อมทั้งมีถังน้ำสำรองสำหรับน้ำใช้ค่ะ เราจะพาขึ้นไปดูชั้นบนกันนะคะ ชั้นบนในห้องแรกจะเป็นห้องโถงกว้าง พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง แบ่งออกเป็นสองห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำ ด้านบนจะแยกสัดส่วนของแต่ละห้อง และมีหน้าต่างสำหรับการเปิดรับอากาศจากด้านนอก ทำให้ห้องดูกว้างค่ะ ส่วนห้องด้านหน้าจะเป็นห้องขนาดใหญ่ มีพื้นที่กว้าง ด้านหน้าจะมีประตูกระจก สามารถเปิดออกและเดินออกไปบริเวณระเบียงได้ และยังมองเห็นรอบด้านของพื้นที่หน้าอาคาร ซึ่งสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมให้เป็นบ้านพักที่อยู่อาศัย หรือใช้สำหรับประกอบธุรกิจก็ได้ค่ะ
และนี่คือทรัพย์สินพร้อมขายของธนาคารกรุงไทย แปลงดีทำเลเด่นที่เราคัดสรรมาให้ทุกท่าน สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เค ที บี เอ็น พี เอ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ